อ๋อไม่
โอ้ ยจริงก็ว่า
เขาไม่เงย เวลาเขาดูเนี่ยคือ
โอ้ เขาเอาอย่างเงี้ย
คือคือหน้าจอเขาอยู่บนหน้าจอเขาอยู่นะเขาเลยต้องเพ่งดู
อ๋ออ๋อ หน้าจูประจอพี่ตีอยู่ข้างล่างอ๋อไม่เหมือนเราเลยด้านข้างนะพ
เออ ใชี่
ตีต้องอย่างนี้ดู อ๋อโอเคคือมันภาคมันก็แบบอย่างนี้ใช่ไหมพี่จิ
เดี๋ยวบ้าง เดี๋ยวบ้างเดี๋ยวบ้าง
อืม
สบายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้ก็
ผมว่าอย่างนั้นแหละครับ
นี่ไง เอาดูเกมมันก่อนแล้วกันนะทีอีกับแฟดเดี๋ยวผมเปิดให้เราก่อนอันดับแรกเดี๋ยวเพื่อนๆจะไอ้นี่ผมนะ
เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ใจเย็นใจเย็น เออเออ
ดูเกมก่อน ดูเกมสบายเลยอย่างงี้ โอเคฮะตอนนี้ครับเรายังอยู่กับทีม ที อี แล้วก็ ยู Flat Wolf ครับกล้องอยู่กับทีม ยู Flat Wolf นะ ยู Flat Wolf ครับตอนนี้ยังไม่ไปไหนฮะมีการเอาสเกลครับไปสองตัวฮะทางด้านซ้ายมือครับแล้วก็ มาตั้งรับไว้ครับตรงบริเวณกลาง
เปิดแล้วนะฮะ
ส่วนทาง ที อี ครับยังรออยู่ฮะมีการเอารถถังเอ่อ Heavy Tank ครับมาค้ำไว้ฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลุกหนักอะไรครับในเวลานี้ครับผ่านมาแล้วนาทีหนึ่งครับยังไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ
พอเกิดตั้งแต่ทีแรกแล้วฮะ เจ๋งว่ะ คุณก็ไปแกล้งเขาเออ
เขาจอ จออยู่ด้านล่างครับ เปิดสิบนาทีนะครับสำหรับคุณ Overdrive
เอา กะทิแทงตรงข้ามมิดบอลเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เชื่อมิดบอลแล้วเหรอกะทิ เพราะว่ามิดบอลมันฟันธงไงก็เลยตรงข้าม
อ๋อ
เรื่องเรื่องอ่ะเนี่ยฮะ เอานะครับฤทธิ์เดชของมิดบอลนะครับคงจะเห็นกันแล้วนะ
ครับผมที่หนึ่งครับของทาง ยู แฟต วูฟ ครับพังไปก่อนนะฮะ
นะฮะ ส่วนใครอีกคุณคิมบอก ไอ อี นะไอ ไอ ไอ อี ไอ อี เป็นใครวะ มันมี ที อี นะ ไอ อี ไม่มีครับคุณคิม นะคุณแฟดได้รีทายซะโอไดโอได นะเราเปิดให้คุณแล้วเดี๋ยวจะมาเมื่อไหร่จะเปิดพี่นะพอเปิดแล้วก็ไม่ทายนะ อ่ะ อืม
ครับผมนะตอนนี้ไม่มีใครฟังเพิ่มเติมครับโอ้ทาง yoe Flash Wolves ครับมาทางด้านกาบขวาค่อยๆขึ้นมา มาสามคันเลยทีเดียวครับ แล้วบุกไปอย่างไวฮะจังหวะนี้เล่นแผนบุกรวดเร็วครับบุกเร็วบุกเร็วแล้ว เจอไหมครับโอ้แล้วยิงไปจังหวะนี้โดนเคาน์เตอร์กลับมาฮะ ฉลับผ่านหัวไปครับ โอ้ดูจากจังหวะนี้โอ้มากันสามคันอย่างนี้ฮะโดนยิงดักยิงเอาได้ง่ายๆฮะโอ้จังหวะนี้ครับต้องบอกว่ายูเฟดบูฟครับมาแล้วน่าจะพังไปก่อนหรือเปล่าครับเลือดหวานมากฮะเหลือมันหลักหน่วยเท่านั้นฮะไอหลักสิบเท่านั้นครับแต่ยังไม่พังลงไปฮะด้านหลังก็ยิงแลกกันไปอยู่ฮะแล้วรถถังคันนี้ฮะ รถถังของทาง ที อี คันนี้โอ้การว่ารถถังของทางยูเฟดบูฟพังไปก่อนครับ เลือดของทาง ที อี เนี่ยเหลือเหลือหวานมากฮะ คนละร้อยครึ่งร้อยฮะแต่ว่าทางยูเฟดวูฟเองก็พังไปติดๆกันครับตอนนี้กลายเป็นว่ายูเฟดวูฟเนี่ยพังไปถึงสี่คันด้วยกันครับ รถถังของทาง ที อี ยังไม่พังเลยนะแต่ว่าเลือดน้อยมากแล้วก็พังตามกันไปครับเป็น ไอ เอส สาม ฮะของทาง ที อี ที่พังไปก่อนครับ ยูเฟดวูฟฮะ เกมนี้เล่นดุครับแต่โดนเคาน์เตอร์กลับเกือบเงิบเอานะครับ ด้านหลังฮะด้านฐานของทาง ยูเฟดวูฟเนี่ยก็มีการโดนกำลังของ ที อี ฮะเข้าไปโอบล้อมแล้วก็พังลงไปได้ฮะ ตอนนี้เรายังจับภาพอยู่ที่ยูเฟดวูฟครับ เรือเหลือประมาณ เจ็ดแปดร้อย ฮะแล้วก็แคปฐานกันอย่างเนียนๆฮะและเจ็ด หก ห้าครับ สี่ สาม สอง หนึ่งฮะและจบครับ เป็น ที อี ฮะที่ เอาน่าจะชนะเกมแรกไปก่อนครับอย่างรวดเร็วมากครับสามนาทีเท่านั้นครับ
ผมยังไม่เสร็จเลย
ฮะ
ผมยังพูดไม่เสร็จ
เอาไม่เสร็จเหรอ
ไม่จบแล้วเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
จบแล้ว
ทำไมเกมแรกมันสิบนาทีมันเสมอเลยนี่จบเลย นะ เอ่อ คุณฮาสกิว่าบอกว่าใช้คีย์บอร์ดสวิตช์ไรอะดำปะคืออะไรครับ
สวิตช์อะไรอ่ะ
สวิตช์อะไรอะ
เขาดูเนี่ยพี่ก็เล่นคีย์บอร์ดพี่ก็ดูดิสวิตช์อะไร
มันคืออะไรล่ะ
สเอ้า สวิตช์ไง
อะไรล่ะ
แง้ปุ่มมา แง้ปุ่มหรือก็ดูดิสวิตช์ที่อยู่ข้างในอ่ะ
ดูเรื่องไงอะ
เอ้าเขาถามสวิตช์อะไร
ไม่เป็น ทำไม่เป็น
อย่างนี้แหละไอ้ผมดูให้แล้วกัน
ไม่รู้
<laughs> พังมาโทษฟิเลนเซ่
สวิตช์อะไรอะไม่รู้ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
นะฮะเชอรี่เหรอเชอรี่คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักครับอะไรคือเชอรี่เชอรี่มันคือของกินไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
ผลไม้ไม่ใช่คีย์บอร์ดนี่
จ้ะ
นะฮะ
แล้วตอนนี้ครับเรา
ยี่ห้อคีย์บอร์ดแล้วยี่ห้อยี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่เท่าไหร่
เออยี่ห้ออะไรอ่ะ
อะไรล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผม
อ่ะเดี๋ยวให้เขาดูแล้วกันว่า
เฮ้ย
ยี่ห้ออะไร ตรแดน จบหมดเวลา
เพื่ออะไรวะ โอ้แล้วเพื่ออะไรวะ โอเคฮะเกมแรกจบไปอย่างรวดเร็วครับตอนนี้ทางพี่กิมจิเขาวิเคราะห์กันอยู่นะฮะ โอ้ตะกี้จะเห็นได้ว่าทางยูแฟดวูฟครับเดินเกมเร็วมากครับแต่ว่าเจอ เอ่อ ที อี ครับดักซ้อนอยู่ครับก็ชนะไปอย่างสวยงามครับสำหรับเกมแรก